เชอขอบพระคุณทุกคนที่ส่งเชอมาตรงนี้จริงๆ ต่อไปเชอจะเป็นกำแพง ในอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อทุกๆคนเพื่อไม่ใช่เพื่อ หนูไม่รู้ว่าเพื่อใครแต่ว่า หนูไม่อยากเป็นกำแพงให้ใครก้าวข้ามแต่อยากเป็นกำแพงที่คอยดูแลแล้วก็อยู่ข้างๆมากกว่า
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับก็ได้มีการประกาศผลเลือกตั้งนะครับ BNK48 6th Single Senbatsu General Election นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะ ต่อจากคอนเสิร์ต Space Mission นั่นเอง ซึ่งผมก็ดูถ่ายทอดสดด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปงานก็คือผมดูผ่านแอป True ID นะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปดูในงานจริงๆเนี่ย ก็ดูกันผ่านแอปนี้แหละ ก็เริ่มไลฟ์กันตั้งแต่1ทุ่มนะฮะ แล้วก็สิ้นสุดไลฟ์เนี่ยประมาณ4ทุ่มนะฮะประมาณ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการจัดบรรยากาศนะฮะธีมงานของเขาเนี่ยการจัดสถานที่หรือว่า costume ที่ member เขาใส่เนี่ยบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆ คือเป็นมาตรฐานแบบ ระดับโลกเลยนะผมว่าเนี่ยลักษณะการประกาศก็คือเริ่มตั้งแต่อันดับ Undergirl นะฮะทีละ4อันดับ4อันดับขึ้นไป แล้วก็จะเป็นเซ็นบัตสึ16 คนก็คือจะประกาศทีละอันดับ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่า โอ้โห ตื่นเต้นมากนะฮะ ซึ่งผลคะแนนเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันแล้วแหละ แต่เดี๋ยวผมจะ insert ภาพคะแนนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ตามนี้ฮะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 32 อันดับนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันน่าทึ่งมากๆ เพราะว่า 32 อันดับเนี่ยจากผลด่วนรอบที่2เนี่ยก็คือไม่มีใครหลุดจากผังเลย ก็มีแค่อันดับที่มันสลับ ไปไปมาๆอยู่ในนี้แหละ หลังจากที่พิธีกรเนี่ยได้ประกาศอันดับแล้วก็ประกาศคะแนนประกาศทีม แล้วก็ประกาศชื่อเนี่ยก็จะให้ member เนี่ยออกมาจากเก้าอี้แล้วก็ ออกมาเล่าความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงกับอันดับที่ตัวเองได้ ซึ่งผมก็ฟัง ทั้ง 32 คนได้เล่าความรู้สึกมา ก็บอกเลยว่าเป็นความในใจที่ลึกซึ้ง แล้วก็มีความหลากหลายมากๆ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะอยู่ 32 อันดับแรกด้วยซ้ำคิดว่าจะหลุดด้วยซ้ำแต่ว่า ทุกๆคนก็ช่วยกันโหวตจนมีชื่อน้องเขาเนี่ยติดอยู่ในผัง 32 อันดับแรกได้ ผมก็จะพยายามเล่าให้มันครบทุกคนว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงเป็นยังไงนะฮะ คืออย่างจิ๊บเนี่ยมาถึงก็แบบร้องไห้ร้องไห้เลยนะ คือแบบ เฮ้ยไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะมาอยู่ใน 32 อันดับแรกได้ ก็ถือว่าดีมากๆที่ทุกคนเห็นความสามารถของจิ๊บแล้วก็ คอยสนับสนุนจิ๊บนะฮะหรืออย่างจูเน่น้ำใสนิ้งอย่างเงี้ยเขาก็ตื้นตันใจออกมาก็มาเล่าความรู้สึกว่าเนี่ยเราภูมิใจที่เราได้อันดับตรงนี้มาเราไม่ได้ผิดหวังเลย แต่อาจจะมีนิดนึงนะฮะตรงน้ำใสนะฮะก็คือนั่นแหละคุณก็รู้ใช่ไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้อภัยน้ำใสด้วยเนาะยกโทษให้น้ำใสด้วย คืออันดับก็จะประกาศอย่างนี้ 32 ถึง 29 ก็จะออกมาพร้อมกันก่อน 4 คน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอีก 4 คนถัดมาก็คืออันดับที่ 28 แล้วก็ขึ้นไปถึงอันดับที่ 25 เนี่ยอย่าง ก่อนกับอุ้มอย่างเงี้ยที่สามารถรักษาอันดับเดิมได้จากผลด่วนรอบที่2ก็โหสุดยอดมากนะฮะแล้วก็สำหรับฟอนต์เนี่ย กับผักขมเนี่ย พออยู่บนเวทีนี้ก็ปล่อยความบ้องบ้องความน่ารักนะฮะแหมอาจจะมาตกโอตากันกลางเวทีนะฮะแล้วก็เป็น4อันดับถัดมาก็คืออันดับ24ถึง21ก็จะมีจ๋ามิวนิกคามินอิสรินะอันนี้ก็เป็นความบังเอิญมากๆนะฮะที่จ๋ากับมิวนิกได้มายืนบนเวทีเดียวกันนะฮะทั้งสองคนนี้เขาก็เคยเป็นนักแสดงร่วมกันมาก่อนเนาะจ๋าก็ร้องไห้ร้องไห้นะ แล้วก็จะทำเต็มที่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของน้องมิวนิกเนี่ยบอกเลยว่าผมรู้สึกดีใจตื้นตันใจมากเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าก็เป็น member ที่ผมชอบที่สุดในรุ่น 2 และผมโคตรกังวลเลยอะตอนที่น้องเขาอยู่อันดับที่32เนี่ยประกาศผลด่วนรอบ2อะ กลัวมากว่าจะหลุดหรือเปล่าและตอนแรกก็จะไม่ได้โหวตให้มิวนิกนะแต่พอผมเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ผมก็ต้องโหวตให้น้องมิวนิกด้วยก็โอเคมากๆที่ น้องเขาขึ้นมาอยู่อันดับ 23เราจะได้เห็นความน่ารักของมิวนิกกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเซนบัสึก็ตามแต่ก็ดีแล้วดีแล้วที่ น้องเขายังติดในส่วนของคัมมินเนี่ยก็ มาแรงเหมือนกันนะคือก็ไม่ได้มีผลงานอะไรนะฮะแต่ก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับนะช่วยดันคามินนะฮะคือ character ของคามินก็เป็นคนน่ารักเหมือนอารมณ์แบบเหมือนน้องสาวเราอะคือเป็นคนง่ายๆแต่ก็ดูมี character ที่น่าสนใจอยู่ก็ต้องรอติดตามนะว่าในส่วนของ Undergirl เนี่ย เขาจะออกเพลงอะไรเนาะแล้วก็ยินดีกับอิซึรินะด้วยนะฮะหลายๆคนก็ support แล้วก็อยากจะเห็นเนี่ย ลีนาเนี่ยเขาได้โอกาสตรงนี้บ้างคือเหมือน Official เนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับอิซึรินะเท่าไหร่ใช่ไหมก็เนี่ยก็ด้วยพลังจากทุกคนทำให้ อิซึรินะนะฮะติดใน Undergirl จนได้แล้วก็เห็นอิซึรินะร้องไห้ร้องไห้แล้วก็อาจจะพูดภาษาไทยได้แบบ นะแบบเสียงสั่นๆเนาะอาจจะฟังไม่ค่อยชัดแต่ก็พอฟังได้ ก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆแล้วก็ขึ้นมาเป็นอีก4อันดับนะฮะก็จะมีมิโอริมินมินแบมบูซัจจังนะฮะก็คืออันดับที่20ถึง17อันดับที่20เนี่ยมิโอริเนี่ยก็คือมาติดกับอิซึรินะเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นคู่เลยนะฮะอยู่ติดกันโอ้โหเป็น moment ที่น่ารักดีคือมิโอริเนี่ยก็แบบไม่ได้คาดหวังว่าจะติด32อันดับแรกด้วยซ้ำแต่เมื่อติดแล้วเนี่ย โอเคเราก็จะทำเต็มที่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะพยายามนะให้ตัวเองเนี่ยมาติดเซ็นบัตสึให้ได้ในอนาคตแล้วก็อย่างมุมมองของมินมินอย่างเงี้ยที่ได้ตำแหน่งอันดับ19มาเนี่ย เขาก็ถามตัวเองว่าแบบคิดดีหรือยังที่เรามาอยู่ตรงนี้เรามาอยู่ BNK ซึ่งพอเรามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็ได้รับความรักจากทุกคนแล้วก็คือคิดดีแล้วแหละที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะคือมันเหมือนเป็นบ้านนะแล้วทุกคนก็คือครอบครัวแล้วก็อยู่ด้วยความรักนะฮะความเอาใจใส่ของทุกๆคนแล้วเราก็ได้เห็นรอยยิ้มของแบมบูนะเห็นความน่ารักของน้องแบมบูนะฮะ ก็รู้สึกยินดีด้วยที่น้องอยู่อันดับ 18 และที่ peak มากๆก็คือเซ็นเตอร์ undergirl นะฮะก็คือซัดจังบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ peak มากนะฮะเราจะได้เห็นเซ็นเตอร์แบบ เด็กน้อยนะฮะน่ารักสดใสนะฮะดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะคือมันเป็นความ peak อย่างหนึ่งก็คือว่าซัดจังก็แบบเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นใช่ปะ แล้วก็มีมิโอริมีซิรินะนี่ดูสิเพลงมันจะเข้ากับ character ของกลุ่มนี้หรือเปล่านะฮะดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มาดูอันดับที่เป็นเซบัสเนี่ยผมก็รู้สึกโอเคนะคือตอนแรกอะอย่างน้องไข่มุกอะพูดเลยไข่มุก อยู่อันดับ15ตอนแรกก็ขึ้นมาอันดับหนึ่งใช่ไหม ก็เกือบจะหลุดคือไข่มุกก็คาดหวังในอันดับอยู่ว่าแบบก็อยากได้อันดับสูงๆกว่านี้แต่ก็ได้อันดับนี้มาก็โอเคก่อนหน้านี้อาจจะแบบมีความกังวลบ้างเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ติดเซมมาโดยตลอด และเหมือนวันเนี้ย เขาขาดความมั่นใจอะแต่ก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับนี่แหละที่ทำให้ไข่มุกเนี่ยกลับมามีกำลังใจมีความมั่นใจนะและผมก็ยินดีกับไมค์ด้วยอันดับ16คนที่ผมก็โหวตให้เหมือนกัน บอกเลยไม่ธรรมดาจากคนที่แบบ เมื่อก่อนนี่โหเป็น under เลยนะ under เลยแล้วคือ ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนกลายเป็นว่าตอนนี้ไมค์เริ่มได้รับความนิยมมากจนอาจจะขึ้นมาเป็นแถวหน้าของวงได้เลยคือบอกตรงๆเลยผมโดนตกจากไอ้นี่คอนเสิร์ตช่วยเหลือสปป.ลาวอ่ะคือชอบมากคือทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยในคอนเสิร์ตนี้ไมค์เด่นจังว่าแบบกล้องก็ไปจับที่ไมค์อ่ะเข้าใจไหมกล้องไปจับที่ไมค์บ่อยมากแล้วผมก็ เขาน่ารักดีว่ะนะฮะดูมีเสน่ห์ก็เลยโดนตกเลยนี่ยินดีกับเนเธอรีนด้วยนะฮะมาอยู่อันดับ14ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับตัวเนเธอรีนเองเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปอ่ะ คือเนเธอรีนเนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยจากการที่ตัวเองเนี่ยพยายามทำตัวเองให้เป็นที่รู้จักของแฟนคลับและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ การเลือกตั้งเซนบัตสึแบบเนี้ยคือมันวัดความนิยมของ member ก็คือเป็นการดูว่าเนี่ย member แต่ละคนเนี่ยมีแฟนคลับ มากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นผลงานของเนเธอรีนและจากเมื่อก่อนที่เราไม่เห็นผลงานเนเธอรีนเลยสิ่งนี้โอ้โหขึ้นมาเป็นเซนบัตสึเลยมาดูซิมันจะเป็นยังไงมาดูอันดับ 13 นะฮะน้องวีนะฮะก็ถือว่าร่วงมานิดนึงเนาะจากผลด่วนรอบ2เนี่ยอยู่อันดับ10ใช่ไหมคือตัววีเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะเหมาะสมกับอันดับนี้รู้สึกว่ามาไกลไปหรือเปล่านะตัววีเองเหมาะหรือยังโอ้โหเป็น member รุ่น2ที่อันดับดีที่สุดอาจจะมีความกดดันนะฮะเล็กน้อยแล้วเขาก็ขอโทษกับเหตุการณ์เมื่อก่อนที่มันเกิดขึ้นที่มันเกิดดราม่าขึ้นมา เราก็ให้กำลังใจวีแล้วก็ยกโทษให้วีด้วยคือเราต้องปรับทัศนคติตัวเราเองก่อนคือถ้าเราคิดดีอ่ะทุกอย่างมันก็ดีหมดเพราะว่าคนอื่นนะเขาจะมองว่าแฟนคลับน้องวีหรือแฟนคลับ BNK48 เนี่ยไม่ดีดังนั้นเราต้องทำตัวเราเองให้ดีก่อนแล้วก็ยินดีด้วยกับตาหวานปูเป้นะฮะสองคนนี้ก็อันดับสลับกันนะฮะ จากผลด่วนรอบที่2ตาหวานตอนนี้อยู่อันดับ 11 แล้วก็ปูเป้อยู่อันดับ 12 อันนี้ผมก็โอเคไม่ได้อะไรแล้วก็มีไฮไลท์อะไรไหมก็น่ารักดีฮะ ก็ลองไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันว่าเขาได้พูดขอบคุณหรือว่าเสียใจกับเรื่องอะไรไปบ้างผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนี่แล้วก็ต้องมาดูอันดับ 10 นะฮะน้ำหนึ่ง บอกเลยว่าได้กำลังใจจากแฟนคลับอย่างท่วมท้นนะฮะโดยเฉพาะ fangirl นะครับผมซึ่งน้ำหนึ่งเขาก็ บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนรักน้ำหนึ่งนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นในลุคของผู้ชาย หรือว่าจะมาแบบสวยเลยอะไรอย่างนี้ เราก็รักที่น้ำหนึ่งเป็นน้ำหนึ่งนะฮะแล้วก็อันดับที่หลายๆคนนะฮะอาจจะรู้สึกผิดหวัง กับผลที่มันเกิดขึ้นก็คืออันดับ 9 น้องปันนะฮะหลายๆคนก็คาดหวังว่าปันเนี่ยควรจะอยู่คามิเซเว่นใช่ไหมควรจะอยู่ 7 อันดับแรกแต่ว่าผลเนี่ยก็คือมันร่วงมาทีละอันดับทีละอันดับแต่ผมก็ไม่อยากจะวิเคราะห์ผลโหวตนะว่าทำไมแบบ member แต่ละคนถึงอยู่อันดับนี้ทำไมคะแนนเป็นอย่างนี้คือคลิปนี้เนี่ยอยากจะเล่าความรู้สึกเฉยๆว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงกับ ผลที่มันเกิดขึ้นเนาะความรู้สึกของ member หรือความรู้สึกของผมเองคือปันก็ไม่ได้ รู้สึกแบบโอ้โหผิดหวังขนาดนั้นเลยว่า ทำไมเราหล่นมาจากคามิเซเว่นได้เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นแต่ผมก็แบบ แค่รู้สึกตกใจนิดนึงนะฮะว่าเอ้ยปันเนี่ยน่าจะขึ้นไปได้มากกว่านี้แต่ก็ อยู่อันดับ 9 ก็ไม่เป็นไรไหมฮะไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบเฮ้ยหลุด16เซนบัตสึหรือเปล่าก็ไม่ มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็มาดูครูแก้วนะฮะอันดับ8นะฮะก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงมากๆเลยก็ด้วยพลังจากหลายๆฝ่ายนะช่วยกันทำให้แก้วเนี่ยอยู่อันดับ8ได้แล้วแก้วเขาก็แบบขอบคุณคนกลุ่มนึงนะฮะที่ช่วยแบบโหวตให้แก้วเนี่ยอยู่อันดับ8คือถ้าคะแนนไอ้ 40,000 คะแนนเนี่ยมันมาจากแฟนคลับ 40,000 คนก็ดี แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็คือ มันมาจากคนกลุ่มนึงที่ช่วยทุ่มช่วยโหวตให้แก้วก็เลยอาจจะรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่เนาะก็คืออยากจะให้แบบ ทุกคนรัก BNK คือรักทั้งวงอะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องแบ่งกันเป็นฝั่งเป็นฝ่ายแล้วก็มาดูอันดับ7นะฮะเนยนะฮะก็บอกเลยว่าผิดคาดพอสมควรเพราะว่าคือจริงๆหลายๆคนก็คาดหวังว่าเนยน่าจะขึ้นไปได้มากกว่านี้ หรือไม่ก็อยู่แถวๆอันดับ3อันดับ4อย่างเงี้ยนะแต่พอเป็นแบบนี้ก็โอเคนะแล้วเนยก็ยิ้มแย้มนะฮะเนยก็น่ารักของเขาเขาก็ทำเต็มที่มาโดยตลอดแล้วก็ผลในซิงเกิลที่6เนี่ยอยู่อันดับ7ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะเราต้องชื่นชมทีนี้มาดูออนอันดับ6นะฮะก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงแล้วนะฮะออนเขาก็น่ารักนะฮะตอนขึ้นมาพูดบางทีนะอาจจะมีเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกับออนเยอะหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับแฟนคลับของออนเองเราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ แล้วเราก็สู้ต่อไปแล้วก็อันดับที่พีคมากๆนะฮะใน การประกาศผลครั้งนี้ก็คือเจนนะฮะที่อยู่อันดับ 5 เอาตรงๆผมรู้สึกผิดคาดเหมือนกันคือไม่คิดว่าเจนจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ คือติดเซมเฉยๆก็สูงแล้วแต่ว่าเจนมาอยู่อันดับ 5 ได้ก็นั่นแหละความนิยมนะฮะมันก็มาจากหลายๆอย่างนะครับในสิ่งที่เจนเนี่ยพยายามทำมาโดยตลอดในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาคือคุณผู้ชมคิดว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ย เขาทุ่มโหวตให้กัน คืออาจจะมองว่าบ้านเจนโอ้โหรวยที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเจนเลยขึ้นมาได้ขนาดนี้คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่าคุณได้มองความสามารถของเจนหรือเปล่าว่าแบบเจนเขาก็เก่งนะเจนเขาก็น่ารักของเขานะคือทำไมเจนจะรับโอกาสตรงนี้ไม่ได้แต่ฟังจากความรู้สึกของเจนก็เข้าใจแหละเจนเขาก็ร้องไห้เสียใจแล้วก็ รู้สึกเหมือนได้รับภาระอันนึงมาแล้วคือการที่ตัวเองได้อยู่อันดับ5ก็แปลว่าเฮ้ยต่อจากเนี้ยเราก็จะต้องทำผลงานออกมาดีมากๆแล้วก็ไม่ชัวร์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราดีพอหรือยังเราเหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรือยังซึ่งถ้าถามผมหรือว่าถามคุณผู้ชมเนี่ย ก็ควรจะตอบว่าเหมาะสมแล้วถูกไหมฮะเดี๋ยวรอดูเลยในซิงเกิลหลักเนี่ย เจนก็จะฉายแววมาได้ขนาดไหนนะฮะจะได้ลบคำสบประมาทจากหลายๆคนว่าแบบเฮ้ย มีเงินไงอันดับเลยขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันแล้วก็อันดับต่อมาเนี่ยก็มีการพลิกผันพลิกไปพลิกมาเยอะพอสมควรอย่างโมบายเนี่ยก็อยู่อันดับ4นะฮะก็เป็นคามิโกชิของผมเองนะฮะสำหรับตัวผมเองที่ชื่นชอบโมบายที่สุดนะฮะก็ต้องบอกว่าเหมาะแล้วแหละเขาอยู่อันดับ4ก็คือมันเป็นความคาดหวังของตัวโมบายเอง แต่อาจจะมีติดตลกนิดนึงนะฮะ ถ้าเขียนอันดับสูงกว่านี้ก็คงได้อันดับสูงกว่านี้ไปแล้ว คือจะไปคิดอย่างนั้นก็ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับผลโหวตขึ้นอยู่กับแฟนคลับที่มีอยู่ณตอนนี้เนี่ยว่าสามารถทุ่มเทได้ขนาดไหนโมบายก็น่ารักนะฮะ มีร้องไห้บ้างมีขำบ้างมีกาวบ้างนะฮะและสุดท้ายเนี่ยก็ร้องเพลงคุกกี้เสียงทายนะท่อนหนึ่งออกมารู้ทั้งรู้ว่าเขาใช้อะไรตัดสินใจ เพราะน่ารักใช่ไหมที่ใครเขาคิดกัน ก็ฝากให้โอตะได้คิดว่าแบบเวลาเรามองคนเนี่ยเราอย่าไปมองที่ภายนอกสิ จะรักก็รักกันที่ใจรักกันที่ข้างในใครจะไปคิดนอกจากเมื่อก่อนที่โมบายเนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาใครหลายๆคนเลยนะฮะ แต่พอมีซิงเกิลที่2เนี่ยได้รับโอกาสได้เป็นเซนเตอร์เนี่ยคือถามว่ามันดีไหมตอนนั้นคือผมก็ไม่ได้ตาม BNK มาตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะผมก็ตามมาแค่ ปีหนึ่งคือคนที่ เป็น under มาก่อนแล้วแบบอยู่ดีๆก็ได้รับตำแหน่งอันสูงส่งขนาดนี้มันก็ต้องมีคนเข้ามาโจมตีว่าแบบ โอ้โหเหมาะตรงไหนเนี่ยคนนี้โอ้โหคนอื่นน่าจะเหมาะกว่าด้วยซ้ำ มันก็ต้องรับแรงกดดันรับคำด่าคำบ่นมาต่างๆนานาซึ่งการที่โมบายผ่านจุดนี้มาได้เนี่ย มันก็ทำให้โมบายเป็นโมบายในทุกวันนี้นะฮะก็ได้เป็นตัวท็อปที่ทำให้เราได้เห็นผลงานแล้วก็เห็นความน่ารักของเขาแล้วเขาก็ได้พูดประโยคนึงก็คือ หนูจะเป็นเซนเตอร์ที่ดีให้ได้นี่ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่อันดับหนึ่งในการประกาศผลเลือกตั้งครั้งนี้แต่ก็ เป็นเซ็นเตอร์ในดวงใจของใครหลายๆคนนะฮะแล้วก็อันดับที่ผิดคาดอีกคนนึงก็คือมิวสิกใช่ไหมคือมิวสิกเนี่ยสำหรับผมนะเขาควรจะอยู่อันดับ2แต่ว่าพอผลมันเป็นอย่างนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันก็โอเคแหละอยู่อันดับ3ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วแหละมิวสิกเขาก็อาจจะเสียความมั่นใจบ้างแต่ก็ พอมีแฟนคลับทุกๆคนเขาก็ได้ความมั่นใจกลับมานะฮะก็ยินดีด้วยกับอันดับ3นะสำหรับมิวสิกและก็อันดับ2บอกเลยโคตร peak มากๆนะยินดีด้วยกับเจนนิสนะครับผมที่โอ้โหขึ้นมาจากอันดับ6นะมาอยู่อันดับ2ได้คุณผู้ชมก็รู้ดีใช่ไหมว่าแบบเขาก็ คาดหวังอยู่ว่า ตัวเองเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าจะได้กลับมาอยู่แถวหน้า ได้ โชว์ศักยภาพได้เห็นแฟนคลับนะเวลาเราร้องเพลงกันใช่ไหมเราก็แบบอยากจะเห็นโอตาแล้วก็ให้โอตาเห็นเราแต่คือทัศนคติเขาดีจริงๆคือเจนนิสเนี่ยถึงขั้นไปดูดวงเลยนะฮะและสุดท้ายก็ได้คำตอบกลับมาว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม พีคไปอีกเจนนิสมาแรงจริงๆนะฮะแล้วก็เหมาะแล้วแหละที่ได้อยู่อันดับ2นะฮะในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามว่า พอซิงเกิลออกมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะน้องเขาจะเด่นขนาดไหนและก็เป็นไปตามที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกก็คือเชอปรางก็ต้องเป็นที่1อยู่แล้วนะ แล้วคือคะแนนโหวตแบบช็อกมาก โอ้โห 80,000 กว่าคะแนนไม่ธรรมดามันก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแหละที่เชอปรางควรจะเป็นเซ็นเตอร์อยู่แล้ว แล้วผมก็คิดนะว่าแบบเอ๊ะแล้วในปีต่อๆไปเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งในซิงเกิลถัดๆไปอีกเนี่ย เชอปรางเขาแบบจะอยู่อันดับหนึ่งตลอดไปหรือเปล่าเพราะว่า นึกไม่ออกจริงๆว่าใครจะโค่นเชอปรางได้ลง ก็นั่นแหละเขาก็เหมาะกับตำแหน่งนั้นจริงๆแล้วก็ ทัศนคติเขาดีนะดีมาตลอด แล้วการที่ตัวเองอ่ะอยู่แนวหน้ามากๆคือทำอะไรก็ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะขาดเพื่อนหรือเปล่า คือเพื่อน member ด้วยกันเนี่ยเขาจะแบบอยู่ห่างโอ้โหไม่เข้าใกล้แล้วคือคนนี้เขาอยู่สูงเกินไปเราไม่อยากไปเอื้อมถึงแล้วก็กังวลว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ผมเชื่อครับว่า คือ BNK48 เนี่ยเขารักกันทุกคนนะฮะ member เขาสามัคคีกันมากๆมีแต่เราเองนี่แหละที่จะแตกแยกกันนะฮะอันนี้ก็ต้องขอเตือนนิดนึงก็สรุปนิดนึงนะฮะจากผลการเลือกตั้งที่มันเกิดขึ้น ผมก็ถือว่า โอเคเลยโอเคกับมันนะฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผลการเลือกตั้งเนี่ย มันก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการวัดความนิยมของ member โดยที่ไม่ได้ตัดสินจาก Official การเลือกตั้งครั้งนี้คือมันไม่ได้ตัดสินจากความสามารถของ member ในการเต้นการร้องว่าใครเหมาะไม่เหมาะเก่งไม่เก่งแต่คือมันวัดความนิยมของ member แต่ละคนว่า มีแฟนคลับเนี่ยที่รักเขามากขนาดไหนแล้วก็ในปีถัดๆไปเนี่ยความนิยมมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วและถ้าเกิดมีกระแสที่ไม่ดีนะฮะเข้ามาโจมตี member คนนั้นมันก็จะส่งผลมากๆต่อผลโหวตที่มันจะเกิดขึ้นคือถ้าเกิดดราม่ากับ member คนคนหนึ่ง แล้ว อาจจะส่งผลให้คะแนนมันลดลงอันดับลดลงนะ สิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษา member คนนั้นได้ก็คือทัศนคติของพวกเราเอง แล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมได้อย่างหนึ่งนะฮะ จากการเลือกตั้ง Senbatsu General Election ครั้งนี้ คือผมชอบ ทัศนคติของครูแก้วมากๆ ที่เขาบอกว่า ไม่อยากให้มีแฟนดอมเกิดขึ้น คือการมีแฟนดอมเนี่ย เหมือนมันจะดีนะว่าแบบมีแต่ละบ้านแต่ละบ้านให้เราเข้าไปติดตาม member คนนั้นแบบเฉพาะเจาะจงเลย มีอะไรก็คุยกันเฉพาะเรื่องของ member คนนั้น แต่คือการที่มันมีแฟนดอมอย่างเงี้ย คือมันก็จะเหมือนเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่ายกัน คือเข้าใจว่าเรามีคามิโอชิของเรา แต่ว่า ถ้าเราชอบ member คนหนึ่งมากๆ เราชอบมากๆ แล้วเรามี member ที่ไม่ชอบก็คือคนอื่น แล้วเราก็ไปมอง member คนอื่นไม่ดี เราไปเกลียด member คนอื่น โดยที่เรา มี member ที่เรารักอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าอันเนี้ย ไม่ดีแล้ว มันเป็นการสร้างสังคมที่เกิดความแตกแยกแล้วก็ ถือว่าคุณไม่ได้สนับสนุนวง BNK48 เลย คือคุณรัก member เป็นคนๆไป แล้วคือคนอื่นคุณก็จะเขี่ยทิ้งไปเลยอย่างนี้เหรอ คือครูแก้วเขาอยากให้ทุกคนเนี่ย รักแบบรักทั้งวงอะ สนับสนุน BNK อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งกลุ่มกันแบบกลุ่มของ BNK48 เลยดีกว่า แต่ในความจริงมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหม คือทุกคนก็จะมีคนที่ชอบที่สุดแล้วก็ อยากจะไปเสพเรื่องนั้นของ member คนนั้นคนเดียวสำหรับผมนะฮะการเป็นโอตะที่ดีการเป็นโอตะที่น่ารัก เรามีคามิโอชิของเรา หรือบางคนอาจจะตันโอชิด้วยซ้ำก็คือตามคนเดียวเลยนะฮะ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องสนับสนุนวงแล้วก็ รัก member ทุกๆคนนั่นแหละเพราะทุกคนเขาก็มอบความสุขให้กับเรา เขาทำให้ BNK48 เนี่ยยังคงเป็น BNK48 อยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ได้อะไรจาก การเลือกตั้ง BNK48 6 Single Senbatsu General Election บ้าง ก็คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ โอเค ก่อนจะจบคลิปนะครับผมก็จะขอทิ้งท้ายด้วยกิจกรรมที่ผมจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือ ตินติน48 Lucky Gift นะฮะ คุณผู้ชมที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เคยดูเนี่ยว่าผมจัดกิจกรรมนี้มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็เป็นวิดีโอไลฟ์สดนั่นแหละในช่องผมนี่แหละ ก็คือจะเป็นกิจกรรมกาชาของขวัญนะฮะก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยโอนเงินมาจำนวนหนึ่งเพื่อเล่น1สิทธิ์แล้วก็จะมาลุ้นรางวัลกันว่าคุณจะได้อะไร ซึ่งรางวัลแต่ละอย่างมันก็จะมูลค่าไม่เท่ากัน อาจจะมีของ rare หรือว่าเป็นของปกติ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงว่าคุณจะได้อะไรไป และเราก็จะร่วมสนุกกันแบบสดๆเลยนะฮะ แต่เดี๋ยววันเนี่ยผมจะแจ้งอีกทีว่าจะเล่นกันวันไหน คุณผู้ชมที่สนใจนะก็สามารถโอนเงินมาได้นะฮะทุกช่องทางเลยผมรับหมดเลยก็คือธนาคารนะฮะหรือว่าจะเป็น True Wallet ก็รับนะฮะพร้อมเพย์ก็รับ โดยราคาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากครั้งที่1นะคือครั้งที่1เนี่ยคือสิทธิ์หนึ่งเนี่ย200 บาทรวมค่าจัดส่งแล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาเล่นด้วยก็ประมาณหนึ่งแต่ว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย ก็จะราคา 200 บาทเหมือนเดิมแต่ว่าอันเนี้ยผมจะบวกค่าส่งด้วยต่างหาก 50 บาท ถ้าคุณผู้ชมเล่น 1 สิทธิ์ก็คือจะได้สุ่ม 1 ครั้ง แล้วก็โอนเงินมา 250 บาท ถ้าเล่น 2 สิทธิ์ก็โอนมา 450 บาท หรือถ้าเล่น 3 สิทธิ์ก็คือ 650 บาทเป็นต้น โดยรางวัลเนี่ยก็จะอัพราคาสูงขึ้นจากรอบที่แล้วนะ เพราะว่า รอบนี้เนี่ยผมคิดราคาสูงขึ้นใช่ไหมนิดนึง แต่เดี๋ยวตัวอย่างรางวัลเนี่ยว่าผมจะเอาอะไรมาจับบ้าง คุณก็รอติดตามนะในช่องผมแล้วก็ ในแฟนเพจตินติน48 ได้ แล้วก็ผมจะเพิ่มกติกาพิเศษเข้าไปใหม่ก็คือว่าสำหรับคนที่เล่น 3 สิทธิ์ขึ้นไปนะฮะคุณผู้ชมจะมีโอกาสในการสุ่มใหม่ได้ 1 ครั้งนะครับผม ในกรณีที่คุณผู้ชมสุ่มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้อย่างอื่นมากกว่า คุณก็สามารถใช้สิทธิ์ในการสุ่มใหม่ได้ แต่ว่าการสุ่มใหม่เนี่ย คุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้ของชิ้นเดิมก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีกว่าสุ่มได้อะไร ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ๊ะแต่เรื่องวันที่เนี่ยเดี๋ยวเราบอกอีกทีว่าเราจะเล่นกันวันไหนจะไลฟ์กันวันไหนนะฮะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องตินติน48 ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ